ปลาชะโอนเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ทั้งบ่อดิน บ่อปูน บ่อพลาสติก บ่อผ้าใบ การเลี้ยงในถังพลาสติกระบบน้ำหมุนเวียนแบบปิดนะครับ ดูแลเรื่องความสะอาดง่าย ใช้พื้นที่น้อย ทำความสะอาดง่ายด้วยครับ ปลาชะโอนเนี่ยเป็นปลาเนื้อนะครับ ต้องการอาหารสูง กินอาหารบ่อย ต้องให้อาหารประมาณ 5-6 รอบ ป้องกันปลากินกันเองครับ 1 ถัง 1,000 ตัวประมาณ 35-45 โลต่อถัง ถ้าขายปลีกเนี่ยขายกิโลละ 400 บาท ฟาร์มผมนะครับได้มาตรฐานจากกรมประมงนะครับ มาตรฐานมกส 7436-2563 นะครับ คือมาตรฐานการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการบริโภคนะครับ โดยตรงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ เป็นประโยชน์กับผู้บริโภค หน่วยงานการันตีว่าระบบเราเนี่ยดีจริงๆ สดสะอาดปลอดภัยไร้สารตกค้างจริงๆครับ ได้ไปเที่ยวที่ภาคใต้นะครับ แล้วก็ได้ไปชิมปลาชะโอน พอชิมแล้วรู้สึกว่าปลาเนี้ยรสชาติดี รสชาติอร่อย เนื้อดี แต่ก็มองว่าทำไมบ้านเราจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยทำไมไม่มีให้กิน มีก็มีน้อย ผมก็เลยดำเนินการเพาะเลี้ยงขึ้นมาเพื่อเอาไว้กิน แรกๆอัตราการรอดก็ประมาณ 60-70% ยังน้อยอยู่ครับ เนื่องจากเรายังไม่มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการ ลองผิดลองถูกอยู่ 2 รุ่นครับ เริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มปรับตัวกับระบบได้แล้ว แล้วก็รู้จักอุปนิสัยของปลาได้แล้วครับ การเลี้ยงปลาชะโอนในถังพลาสติกหมุนเวียนแบบปิดนะครับ การบริหารจัดการง่าย ใช้พื้นที่น้อย ทำความสะอาดง่ายด้วยครับ จะเป็นถังขนาด 2,000 ลิตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 1.50 เมตร สูง 1.50 เมตร จุน้ำ 2,000 ลิตรนะครับ วางระบบโดยการเชื่อม PVC เข้ากับท่อทุกท่อ เป็นระบบ 4 ถังเลี้ยง 1 ถังพักน้ำและบำบัดไปในตัว ถังพักน้ำเนี่ยจะทำการกักเศษขี้ปลา เศษตะกอน เศษอาหารต่างๆ จะไปรวมกันที่ถังกรองทั้งหมดครับ การเตรียมช่วงแรกจะมีถังพักน้ำ 6,000 ลิตร 2-3 วัน แล้วค่อยเติมเข้าบ่อเลี้ยง รันน้ำรันออกซิเจนไว้สัก 1-2 วันก็ได้ครับ น้ำมันไม่มีปัญหาเรื่องคลอรีนอยู่แล้วครับ เพราะว่าน้ำมันเกิดการพักอยู่แล้ว ช่วงแรกจะใส่ประมาณครึ่งถังก็คือช่วงปลาวัยอ่อน เราก็จะเอาปลาไซส์ประมาณ 3-5 เซนนะครับ ทั้งหมด 4,000 ตัวนะครับ มาลง 2 ถัง ถังละ 2,000 ตัว พอปลาได้ขนาด 5-7 เซนเราจะขยายเพื่อนำปลาเนี่ยไปลงบ่อต่อไปอีก 4 บ่อ บ่อละ 1,000 ตัว ปลาชะโอนเป็นปลากินเนื้อนะครับ ต้องการอาหารสูง กินอาหารบ่อย เราต้องให้อาหารประมาณ 5-6 รอบ ป้องกันปลากินกันเอง แล้วปลาเนี่ยต้องการโปรตีนสูง ถ้าอดอาหารเนี่ยผมว่าน่าจะกินกันเยอะนะครับ แต่เราให้อาหารตลอด ถึงเราไม่อยู่เราก็เปิดเครื่องให้อาหารอัตโนมัติอยู่แล้ว ช่วง 1-2 เดือนแรกเนี่ยจะเป็นอาหารโปรตีน 42% ครับ เป็นไฮเกรด เนื่องจากปลาเนี่ยต้องการโปรตีนสูง แล้วก็ปลาจะไม่กินกันเอง ให้อาหารต้องเยอะหน่อย วันหนึ่งประมาณ 5-6 รอบ แล้วก็ช่วง 3-4 เดือนเนี่ยเราก็จะให้อาหาร 4-5 รอบ แล้วก็เราลดโปรตีนลงเหลือประมาณ 40% เป็นไฮเกรดเหมือนเดิมครับ ช่วง 5-6 เดือนก็ให้อาหารประมาณ 3-4 รอบ ลดโปรตีนลงเหลือประมาณ 35% แล้วจากนั้น 6 เดือนนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงยืดระยะเวลาอาจจะลดโปรตีนก็ได้ ปลาชะโอนเนี่ยเป็นปลาที่ต้องการออกซิเจนค่อนข้างสูงครับ เราต้องเติมออกซิเจนตลอด 24 ชั่วโมง ชุดของผมชุดนี้ก็ใช้ออกซิเจนประมาณ 140 ลิตรต่อนาที ดูแลเรื่องความสะอาดง่าย จะดูดขี้ปลาทุกๆอาทิตย์ดูดทุกบ่อ เราก็เติมน้ำเท่านั้นเลย เราก็ต้องดูว่าถ้าเกิดน้ำเสียมากเราก็อาจจะ 50-60% แล้วแต่ในช่วงที่ปลากินไม่กินนะ ปลาชะโอนเนี่ยสามารถเพาะพันธุ์ได้ทั้งปีเลยครับ ดูถึงความพร้อมของเขาถ้าเกิดเขาไม่มีปัญหาก็สามารถเพาะได้เลยครับ เลือกไซส์พ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรง ตัวค่อนข้างใหญ่หน่อย ตัวเมียจะมีลักษณะคือหัวสั้น ท้องอูม ตัวสั้น อย่างตัวผู้เนี่ยจะผอมเพรียว ตัวยาว อายุ 7-8 เดือนขึ้นไปครับ เราก็จะใช้วิธีการคือใช้ถังเติมน้ำเข้าไปให้เต็มถังนะครับ มีตะแกรงรองไข่ ก็มีตะแกรงรองปลาเพื่อไม่ให้ปลาออกจากนอกบริเวณครับ เป็นตะแกรงสี่เหลี่ยม พอฉีดยาเสร็จปุ๊บก็สามารถเอาปลาลงไปในตะแกรงได้เลยครับ รอประมาณ 24 ชั่วโมงปลาก็จะผสมพันธุ์แล้วก็เราก็หยิบพ่อแม่พันธุ์ออกครับ ไข่เนี่ยก็เอาไว้ในถังเลี้ยงก่อนประมาณสัก 3 วันครับ แรกเนี่ยลูกปลาเนี่ยจะมีถุงไข่แดงอยู่ที่ใต้ท้อง เรายังไม่ต้องให้อาหารก็ได้ ปลาเนี่ยสามารถกินถุงไข่แดงของตัวเอง จะเริ่มให้อาหารประมาณวันที่ 4 วันที่ 5 ขึ้นไปครับ ให้ไรแดงคือแพลงก์ตอนที่มีโปรตีนสูงครับ จนกว่าจะกินอาหารเม็ดได้เกือบ 25 วันขึ้นไปครับ ปลาชะโอนเนี่ยจะได้ 2 ไซส์คือไซส์ 15 ถึง 20 ตัวโล 1 ไซส์ แล้วก็ไซส์ 10 ถึง 15 ตัวโล ถ้าเราเลี้ยงก็จะใหญ่กว่านี้ หลักๆ แล้วผมมองว่าถังพลาสติกมันใช้พื้นที่น้อยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ประมาณ 6-8 เดือน ถ้า 1 ถัง 1,000 ตัวประมาณ 35-45 โลต่อถัง ทั้งหมดเลยทั้งชุดทั้งระบบคือ 4 ถังเลย โดยประมาณก็ประมาณ 150-160 โล ขายปลีกเนี่ยครับจะขายอยู่แล้วคือกิโลละ 400 บาท เราอยากให้มองว่าระบบของเราเนี่ยบริหารจัดการดูแลดีนะครับ ค่าใช้จ่ายของเราจะสูงนิดนึง เนื่องจากของเราเป็นระบบปิด ก็มีการบริหารทั้งค่าน้ำทั้งค่าไฟ ระบบการแพ็ค แล้วก็ระบบการขนส่งนะฮะ หลักๆที่ผมส่งก็คือเป็นการส่งโดยบริษัทขนส่งเอกชนครับ เราน็อกน้ำแข็งนะครับ ก็อาจจะผึ่งปลาให้ตัวแห้งนิดนึง พอซีลสุญญากาศเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปส่งเลย ส่งในอุณหภูมิติดลบ 15 องศาครับ ส่งได้ทั่วประเทศไทยครับ การตอบรับนี่ถือว่าดีครับ หลักๆก็เป็นเจ้าเดิม อาจจะอาทิตย์ละ 2-3 กิโลหลักๆเลยก็เป็นลูกค้าที่จังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงบ้าง ร้านอาหารบ้าง แล้วก็มีคนรับไปเลี้ยงต่อบ้างก็มีครับ เลี้ยงเป็นปลาสวยงามก็มีครับ ฟาร์มผมนะครับได้มาตรฐานจากกรมประมงนะครับ มาตรฐานมกส 7436-2563 นะครับ คือมาตรฐานการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการบริโภคนะครับ โดยตรงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ อย่างขอมาตรฐานเนี่ยเราอยากรู้ว่าระบบของเราเนี่ยมันดีไหมก็ยื่นคำขอนะครับที่สำนักงานประมงจังหวัด หลักๆ ก็จะเป็นการตรวจค่าน้ำค่าออกซิเจนในน้ำค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างเนื้อปลาไป 1 กิโลในการไปเข้าห้องแลบว่ามีสิ่งไม่ดีตกค้างในตัวปลาไหมถึงจะอนุญาตให้ ใบอนุญาตขอ 1 ครั้งจะอยู่ได้ประมาณ 3 ปีครับ ทุกๆ 6 เดือนก็จะมีเจ้าหน้าที่ประมงเข้ามาสุ่มตรวจ เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคครับ เราต้องไปขอเพื่อที่จะให้หน่วยงานการันตีว่าระบบเราเนี่ยดีจริงๆ สดสะอาดปลอดภัยไร้สารตกค้างจริงๆครับ คิดว่าถ้าเราไปศึกษากับผู้รู้เนี่ยจะสามารถทำให้เราได้ทุกอย่างที่เป็นผลตอบแทนที่ดีที่สุด พอผมมีความสนใจแล้วก็เริ่มจริงจังขึ้นก็ได้ไปมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับลงคอร์สเรียนโดยมีดร.จอมสุดาดวงวงศาครับเป็นวิทยากรแล้วก็แนะนำการเลี้ยงการเพาะเลี้ยงในเบื้องต้นให้เราครับที่ไปศึกษากับอาจารย์เป็นการศึกษาระบบน้ำหมุนเวียนแบบปิดในถังพลาสติกเหมือนกันนะครับแต่ของอาจารย์เนี่ยจะเป็นถัง 1,000 ลิตรแต่ถังของผมเนี่ยเป็นถัง 2,000 ลิตรจุน้ำได้เยอะกว่าเราก็ใช้ความรู้ที่เราไปศึกษาเรียนรู้มาเนี่ยมาต่อยอดเพิ่มเติมในรูปแบบของเราครับพื้นที่แคบเราก็สามารถบริหารจัดการได้สะดวกสบายเลย ผมมองว่ารายได้มันก็ถือว่าโอเคนะครับคุ้มกับที่เราเหนื่อยถือว่าเป็นรายได้เสริมจากอาชีพหลักอาชีพประจำของเราครับอยากฝากถึงคนที่สนใจนะครับคืออยากให้มองหาตลาดก่อนผมมองว่าการตลาดค่อนข้างสำคัญเสร็จปุ๊บก็อาจจะเริ่มเลี้ยงน้อยๆก่อนเพื่อที่จะให้เข้าใจในตัวปลาเข้าใจในสภาพแวดล้อมเข้าใจในรูปแบบการเลี้ยงก่อนเราถึงจะลงปลาเยอะขึ้นเนื่องจากอาหารค่อนข้างสูงแล้วก็ต้นทุนค่อนข้างสูงก็เลยอยากให้ศึกษาช่วงนี้ก่อนครับ